แตงถุงเท่าไหร่วะ
อ่ะ
แตง
ตังร้อยนะครับยาย
ผักถูกผักสดผักใหม่ โอ้ผักกระเฉด
ถั่วเอาไปสี่สิบนะธรรมดาคนสวย คนอื่นขายยี่สิบ
อ้าว
ใครจะ
ไม่พูดงี้
จะให้ลูกมาร้องเบิร์ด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 เย้ลูกมาร้อง
ผักกระเฉดสิบบาทสิบบาทครับ
เบิร์ด แตงก็สวยถุงสิ
สวยทุกผง
มึงอย่ามาสวยทุกถุงเลย อันนี้เอาถุงนี้
ทอนสามสิบบาทจากที่รักจ๋า
เอาถุงนี้ให้
วันนี้มีบวบ
เอาเลย
หยิบไม่ได้อ่ะ
มีถั่ว
หยิบถูกแตงให้ยายเลย
มี
หยิบไม่ได้อ่ะ
มะละกอ
ทอนเลย
แตงกวา นี่ผักกระเฉดมีเป็นตัน
นี่
ยายเอาอะไรนะ
เออถุงนั้นหยิบไม่หน่อย กูก็ยิ้วไม่ค่อยไหวแล้วนี่แตกเนื้อสาวเหี้ย
บวบ บวบเตา
อายุขึ้นอีกปีนะ
บวบตาอ้วนนี่ทำไมเหลี่ยมเยอะจังเลยอ่ะยาย
บวกทักษิณ
ฮะ
บวกทักษิณ
บวบธรรมดาเนี่ยเขามีแปดเหลี่ยมนะของตาอ้วนนี่มีสิบสองเหลี่ยมนู่นนะ
ไม่ใช่สิบสองนะยี่สิบเหลี่ยม
นี่ <laughs> เออ พ่อค้าหน้าตาดีเมียไม่มีด้วย
พ่อค้าโสดนะจ๊ะ
เนี่ย